เปิดบ้านหรูหลังใหญ่หนุ่มศรรามสุดชุดใหญ่โตโตโผล่มาก่อนที่ตัดสินใจ ไฮไลท์ อดีตเมียติ๊ก บิ๊กบราเธอร์และออกมาจากบ้านหลังจากย้ายบ้านและเปิดบ้านหรูที่เคยอยู่ด้วยกัน โดยปัจจุบันหนุ่มเพชรหนุ่มศรรามนั้นก็มีโชว์ทองคลองใจอย่างลูกสาวคนลูกหนึ่งชื่อน้องวีจิที่ เทศพิธานั้นกับภรรยาอดีตภรรยาอย่างเบเทอร์ ติ๊กบราเธอร์ภัคทกูลดีโชหรือบิ๊กบราเธอร์ต่อมาหลังจากที่สาวติ๊กนั้นก็ดราม่า บิ๊กบราเธอร์นั้นก็ได้จดทะเบียนหย่ากับหนุ่มศรรามที่เธอนั้นก็ได้ทำหน้าที่ด้วยตัวเกี่ยวกับโดยการทำอาหารมาหากินทำอาชีพที่เธอตัดสมัครนั้นก็คือสมัครแน่นๆและทำงาน